ดิฉันธีรนันท์ ตรีรัตน์รองผู้อำนวยการวิทยาลัยบริหารธุรกิจ พิธีเปิดการใช้แอปพลิเคชัน ช่างอาชีวะ ดังนี้ ภาคกลางหนึ่ง ผู้บริหารสำนักงานชุมชนจำนวน 100 แห่งผ่านระบบซูมทางไกล และผู้แทนชุมชนค่ะ
สำหรับการพัฒนาแอปพลิเคชัน ช่างอาชีวะ ช่างพันอานำเทคโนโลยีดิจิทัลมาเป็นสื่อกลางในการบริการพี่น้องประชาชนทักษะความชำนาญในอาชีพให้กับนักเรียน
โสพลนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณ นะครับท่านรัฐมนตรีว่าการศึกษาธิการและคณะ ที่ได้กรุณา เลือกวิทยาลัยเทคนิคปทุมธานีซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดปทุมธานีเพื่อสร้างโอกาสการซ่อมบำรุงรถยนต์รถจักรยานยนต์ เครื่องปรับอากาศนะสร้างครัวเรือนประกอบวิชาชีพด้วยตัวเอง แล้วก็ Fix It Center รวมถึงสิ่งที่กำลังจะเปิดในวันนี้คือแอปพลิเคชัน ก็จะทำใจ สดใสเจ้าพระยา ก้าวหน้าอุตสาหกรรม
มีนโยบายมุ่งเน้นการประชาสัมพันธ์สถานศึกษาอาชีวศึกษาที่มีมาตรฐานชั้นนำในระดับประเทศ ให้เป็นที่รับรู้ในวงกว้าง
ของการแข่งขันในการพัฒนาประเทศ สำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาจึงได้นำเทคโนโลยีด้านดิจิทัลเข้ามายกระดับการบริการ
รางวัลรองชนะเลิศระดับชาติ รางวัลสถานศึกษาดีเด่น ได้แก่วิทยาลัยเทคนิคนนทบุรี
ระดับชาติรางวัลสถานศึกษาดีเด่นศูนย์ซ่อม
รางวัลรองชนะเลิศระดับชาติ Fix It Center แบบถาวร ได้แก่วิทยาลัยการอาชีพบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี
เพื่อชุมชนแบบถาวรได้แก่วิทยาลัยเทคนิคพัทลุง ตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับ
นะคะ ท่าน รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีสำนักงานคณะกรรมการอาชีวะได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากประชาชนหน่วยงานภาครัฐเอกชนมาอย่างโดยต่อเนื่อง จึงได้มีการพัฒนาแอปพลิเคชันช่างอาชีวะช่างพันอาซ่อมทั่วไทยซึ่งเป็นการนำเทคโนโลยี ระยะเวลาที่จะเข้ามา
เรียบร้อยครับใช้งานได้หุงได้สุกนิ่มอร่อยครับขอเสียงปรบมือครับ ที่ประภาพรครับลำดับ
ได้มีการพัฒนาแอปทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันค่ะ คือแอปพลิเคชันสำหรับประชาชนค่ะ แอปพลิเคชันสำหรับช่างศูนย์ซ่อมสร้างนะคะ และแอปพลิเคชันสำหรับช่างค่ะสำหรับการใช้ไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถที่จะปักหมุดบ้านนะคะ แล้วก็แจ้งรายละเอียดนะคะ แจ้งรายละเอียดของรุ่นยี่ห้อแล้วก็อาการที่เสีย แอปหนึ่งค่ะ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้
แล้วจะทำยังไงเนี่ยบ้านเราไม่มีผู้ชายด้วย
พี่แป้งคะแอปนั้นไงคะ
แอปอะไรอะลูก อ๋อค่ะ
แล้วเราก็ส่งเฟซแล้วเขาก็โทรมา
โอเคง่ายจังเลยลูกค่ะงั้นเราถ่ายรูปส่งมาดีกว่านะลูกนะ
ซ่อมทั่วไทยจะได้เริ่มต้นขึ้น
5 4 3 2 ทั้ง100
ครับเหล่านี้น้องๆเหล่านี้นะครับพร้อมอุปกรณ์ครบมือนะครับพร้อม
การอาชีวศึกษานะคะที่มุ่งเน้นให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการของช่างอาชีวะได้อย่างสะดวกและรวดเร็วค่ะรวมทั้งลดค่า
นะครับอุปกรณ์ในการสอนทักษะอาชีพแก่ชุมชนนะครับซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญนะครับในการออกให้บริการพี่น้องประชาชนนะครับเมื่อคนพร้อมอุปกรณ์เครื่อง ที่จะได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะครับที่จะเป็น